สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตาม ช่อง sanguan kullawong ผมพ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับ เอาพ้อกันตอนแรกครับของวันอังคาร เอามื้อนี้ครับพ่อใหญ่เปียกสิมานำเสนอ อัตราส่วนผสมปูนเท กระถางปูนเปลือยครับ ที่ ที่เป็นกระถางขนาดเล็กครับ ความหนาของปากกระถางนี่ประมาณ สองเซนติเมตรครับนี่ครับ นี่ ความหนาของปากกระถางประมาณสองเซนติเมตร เมื่อมันบาง เฮาสิผสมปูนจังได นะครับมันก็จะแข็งแรงนะครับ เอา ผมสิพา ผมก็สิมาบอกสูตรครับสูตรในการผสมปูน กระถางบางๆเฮ็ดจังไดมันจะคงทนนะครับ อันนี้ทรงล่างสร้างทรงข้างหมูครับนี่ นะครับ กว้างยี่สิบห้า เซนติเมตร หนาสองเส้น สูง ยี่สิบห้าเซนติเมตร ฐานสิบเจ็ดเซนติเมตรเอาครับมาเบิ่งครับ ปูนที่ใส่นะครับ ก็คือปูนโครงสร้างนะครับนี่ ตายังก็ได้ครับ ปูนสำหรับงานโครงสร้าง หรือสำหรับหล่อสำเร็จนี่แหละครับ นะครับ อัตราส่วนกระถางที่ใส่ความหนาบางๆนี่ ต้องใส่อัตราส่วนที่เข้มข้นครับ กระถางเขาสิได้ ความแข็งแกร่งเหนียวทนครับ เอาสมมุติว่านี่ครับนี่ แก้วใบนี้นะครับแก้วใบนี้นะครับ เปรียบเทียบกับถังปูนนี่ นะครับ ให้ใส่ปูนโครงสร้างนะครับเด้อหนึ่งส่วน นี่ครับปูนโครงสร้างหนึ่งส่วน ทราย อ่า ปูน หนึ่งถัง ทราย หนึ่งถัง กับอีก กับอีกเครื่องถังครับ กับอีกเครื่องถัง นี่ครับ กับอีกเครื่องถังนี่ ครับ นี่ครับ ผสมให้เข้ากันบ้านี้ครับผสมเข้ากัน นะครับ ผสมเข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้ว เทน้ำใส่นะครับประมาณเครื่องถัง แช่ไว้ครับแช่ไว้จัก สิบนาที นะครับเพื่อให้ฟองอากาศมันขึ้นมา แล้วก็คนให้เข้ากัน ให้มันเหลวก็ปูนก็ปูนสาบนะครับ ให้มันเหลวก็ปูนสาบ แล้วเราก็มัดรอกระถางเฮา มันสิได้ความ แข็งแรง ความเหนียว ความคงทะอันทนทานครับ นะ แม่นบางก็บ่แตกบ่ร้าว มีความคงทน อย่างสูงเลยครับ หน่อยได้ครับสร้างเขาสิมาบอกครับ อ่า พ่อใหญ่เปียกบ่ปิดบังเลยครับ นะมานำเสนอให้ลูกค้าผู้ติดตาม ที่สิไปประกอบอาชีพข้าราชการนี่กันล่ะครับใกล้เกษียณหรือเกษียณแล้ว นำไปเป็นอาชีพเสริมเลี้ยงชีพต่อไปได้ เอาคลิปนี้ผู้ใดท่านได้ติดตามก็ขอให้ติดตามไม่เด้อครับเด้อ ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่เปียกเนี่ย ผู้ใดกดติดตามแล้วก็ขอให้เงินทอง เงินไหลน่องทองไหลมา ลำลำรวยๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ